คุณชินกรไกรลาศครับผู้หญิงคุณจรัสศรีสายศิลปินหรือว่าสายศิลปี ที่วิ่งออกมานะครับก็คือคุณดารุณีชื่นสกุล ตัวแสดงในฉากนี้มีอยู่3คนนะครับที่กำลังยืนคุยกันอยู่นี้แหละครับส่วนสถานที่ถ่ายทำเห็นรถเมล์วิ่งอยู่ข้างนอก ยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นที่ไหน แต่ว่าฉากต่อเนื่องจากม้วนที่1ทั้งคุณชินกรและคุณจรัสศรีนั้นมาตามหาคุณดารุณีชื่นสกุลที่ โรงแรมอินทราที่ประตูน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะเป็นอินทราประตูน้ำอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าฝั่งที่ เคยมีห้างผาต้าอยู่นะครับ คุณดารุณีชื่นสกุลก็ไม่กลับนะครับนี่ครับ เหมือนกับเป็นแม่แล้วก็เป็นญาติ มาตามนะครับหนังที่ถ่ายทำเรื่องนี้นะครับไม่มีแผ่นสเลตคัดบอกนะครับ แต่ว่าที่กล่องฟิล์มที่อาจารย์ศักดาจงแก้ววัฒนา อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับที่กล่องฟิล์ม จะเขียนว่าเรื่องสมิหลาที่รักถ้าม้วนอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆเขาจะเขียนบอกว่าถ่ายทำเมื่อวันที่เท่าไหร่ที่กล่องฟิล์มไว้ด้วย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่บอกครับแต่ว่าเป็นฟิล์มรุ่นเดียวกัน ก็คือฟิล์มที่ซื้อมาถ่ายทำในช่วง ปี 2512 นี่เก่าสุดนะครับของชุดนี้ ไปจนถึงชุดที่ใหม่สุดก็คือปี 2515 ก็ต้องอนุมานเอาว่าหนังเรื่องสมิหลาที่รักนี้ ก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละครับ 2512 ถึง 2515 แต่ว่าเป็นหนัง 16 มม.ที่ถ่ายทำนะครับ เอาไปล้างมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดต่อท่านที่สังเกตดูจะเห็นนะครับว่า พอมี ขั้นแวบหนึ่งนะครับเขาใช้วิธีเอามือบังหน้ากล้อง ให้มัน แวบหนึ่งแล้วเปิดกล้องออกมา ช่วงนั้นจะเป็นการถ่ายซ้ำเทคที่2นะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายซ้ำกันแค่2เทคนะครับ น่าจะประหยัดฟิล์มถ้าเป็นหนังบางเรื่องนี่ ซ้ำกัน3เทค4เทคนะครับเอาไว้เลือกเลยนะครับเพราะว่า เผื่อจะพลาดแล้วก็ตามตัวดารายากแต่เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะแค่2เทคนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ไม่ได้ออกฉาย ไม่ได้เผยแพร่ อาจารย์ศักดาก็เลยให้ผมเอามาเพื่อที่จะฉาย เผยแพร่นะครับก็เป็นหนังเมื่อนู้นนะครับ2512ถึง2515ม้วนที่2ก็จะมีอยู่สั้นๆแค่นี้แหละครับ